สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆ ราคาใหม่ๆ มาอัปเดตกันแบบนี้ทุกเดือนนะครับ หรือว่าท่านอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ รวมถึงอยากจะรู้โปรมือถือในรุ่นที่ท่านสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาของมือถือในแบรนด์ของ Samsung นะครับ เป็นรุ่น Galaxy A สิบสอง new นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเหมือนกันกับทางด้าน เอ สิบสอง รุ่นธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะเปลี่ยนชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ เป็น Exynos ถ้าเป็นตัวเดิมก็จะเป็น MediaTek นะครับ เพราะฉะนั้นในรุ่นใหม่นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง new ก็จะมีความแรงแล้วก็ใช้งานได้ดีมากกว่านะครับ วันนี้ก็เลยนำราคาล่าสุดนะครับมาให้ได้ดูกันสำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง new นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรของเขานะครับซื้อได้ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะซื้อไปซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ จากหลายร้านที่ผมได้เลือกมาให้ท่านได้ดูวันนี้นะครับ ท่านชอบร้านไหนดูราคากันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม ไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านร้านจาก Lazada กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับ รุ่นนี้ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สี ซึ่งราคานี้เขาก็จะมีประกันนะครับ เป็นคุ้มครองอุบัติเหตุให้ด้วย หนึ่ง ปี ราคาก็เลยอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่สนใจร้านนี้ก็จะมีร้านอื่นให้ราคาจะถูกลงไปนะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงินนะครับ ร้านนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อร้านนี้สำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง new นะครับ จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung เองนะครับ ห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ แรงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ รับประกันศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี จากราคาปกติ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ร้านนี้ลดราคาเหลือ สี่พั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงิน สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือก สอง สีเหมือนกันก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าจาก สาม ร้านที่ผมได้เลือกมาให้ได้ดูกันนะครับสำหรับ Lazada ท่านชอบร้านไหนเดี๋ยวมีลิงก์ให้ทั้ง สาม ร้านเลยนะครับเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ถ้าเราชอบเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับซึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับ Galaxy A สิบสอง RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็น New Chipset นะครับจากราคาปกติ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีด้วยสำหรับสีมีให้เลือก สอง สีนะครับซึ่งท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อจากร้านนี้นะครับราคาดีๆแบบนี้ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee เลยนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกัน Samsung Galaxy A สิบสอง RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็น New Chipset เหมือนกันนะครับขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee เช่นเดียวกัน ไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายหรือว่าแอปสุดท้ายนะครับเป็นของ เจ ดี Central สำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง New Chipset นะครับ RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี จากราคาปกติ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ สี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น น่าจะเป็นร้านที่ลดราคาเยอะที่สุดแล้วก็ขายถูกที่สุดแล้วนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยสูงสุด สี่ เดือน จ่ายเดือนละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนประมาณนี้ ถ้าท่านอยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ เจ ดี Central นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับล่าสุดของ Samsung Galaxy A สิบสอง new ที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาน่าสนใจที่สุดนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อง่ายๆนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอปมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป Lazada แอป Shopee หรือว่าแอป เจ ดี Central นะครับจะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อเมื่อท่านกดที่ลิงก์ลิงก์จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมานะครับท่านก็สามารถไปใส่ชื่อที่อยู่ในการรับสินค้าแล้วก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย นี่เป็นวิธีการสั่งซื้อแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเลือกร้านด้วย เพราะว่าผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับที่ผมบอกว่าสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เจ็ด ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A สิบสอง New นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้นะครับสำหรับโปรแรกนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็เพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบสอง เริ่มต้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย True Move H Samsung Galaxy A สิบสอง RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้น แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับสำหรับสีมีให้เลือกสองสีนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีดำ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร แบบแรกเป็นการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร อย่างเช่น ถ้าท่านเลือกเป็นโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าโปรนี้จะไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร สี่เก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ ลูกค้าใหม่สำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเท่ากันก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตรายเดือนเหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่เป็นลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคาเท่ากันเลย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน ค่าเน็ตล่วงหน้าเท่ากันนะครับ แล้วก็ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True ทุกสาขาเลยนะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ Samsung Galaxy A สิบสอง Exynos นะครับ ก็คือเป็นชิปตัวใหม่ของเขา แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย เอ ไอ เอส เท่านั้นละครับ แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา สำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โปรเน็ตรายเดือนมีโปร เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ไม่แพงนะครับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราสนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy A สิบสอง new นะครับ ที่ผมได้สรุปราคาทั้งหมดมาให้ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ต ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษ สั่งซื้อได้ง่ายๆที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า เจ ดี Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ